สมเสมอมันเสมอมันเคือไม่ความเจ็บจะใช่ความไข่ยาซูมี mm. ก็สบายดีกันท่านผู้ฟังมิตรายการที่ติดตามทาง y o u u u e คขับเจ้าทิดสวนบุรนดีโบโภาวีพามางผานกสางเมืองบ้านนิื่งเืองเป็นผู้ดําเนินรายการเออหลายเรื่องด้วยกันได้นํามาเสนอให้ท่านได้ฟังทาง YouTube แห่งนี้นิทานก,ากํพภาไก่ต่อตั้งแต่กี่ต่ก่อนมีเท้ากำาภาผู้หนึ่ง เมตายพรอ,อตั้งแต่เรายัางน้อยเท่าไ่าก้านอาบานเป็นคนน้ำเพิินก็ได้ย้อนพอเพียนเลี้ยงมาพาไ่เออไอนี้กําพาแทะกําพลแล้วไอนี้เนาะมีพอเลี้ยงอยู่แต่ว่าแมตายเป็นกําพลกําพากํพพาพลว่าใช่ๆเท่ากาําพาใญ่พอหูความก่อตอไก่ปิ่นชะละไ้พ่อสอนอาชีพให้เนาะเป็นอาชีพพิเศษของเล้าแม่นการตอไก่ออเล้วตอไก่เก่งไ,ไอนี้ เข้าปลาตอไก่ย้ำใดนี่ก็ได้เต็มยางย่อๆมาแล้ว,ลวดังนั้นชาวบ้านชาวเมืองก็จึงเอิ้นกำผ้าภูนีว่าเท่ากำผ้าไก่ต่อเท่ากำผ้าไก่ต่อได้หับคำยงยอส,สนอเสริญจากเพื่อนบ้านว่าเป็นผู้ต่อไก่เก่งมีความซื่อสัตย์สุจริตมีน้ำใจฮักเพื่อนบ้านเว้าได้ว่านอกจากเห็นให้ใส่นาแล้ว เรายังทือเอาการต่อไกลเป็นอาชีพหนึ่งอีกอย้อนในนั้นเราจึงหักไก่ตอของเราปานกับชีวิตของเราเอีกเมื่อแกก้าวหน้าบานแล้วกำพาก็ได้แต่งดองกับผู้สาวคนหนึ่งในบ้านนั่นเองนางผู้นั้นก็เป็นผู้สลัดปาดเปื้องเบ้าอันใดเฮ็ดอันใดก็เป็นตาหักตาแพงบ้านเมืองก็ย่องเยาะว่านางมีคุณสมบัติดีนางเอกเนาะ หลายฟ้าหลายปีเขาเจ้าก็ได้ลูกเต้าน้ากันสี่คนสลับได้บบนี้โอ้กำพานี่กับบธรรมดาถึงจะแม่สายปลากับมันคือกัน <c oughs> นอกจากต่อไก่เก่งแล้วผลิตลูกก็เก่งอีกอ่ามีลูกนําเมียนี่สี่คนชีวิตการไปอยู่ของขาเจ้าก็ค่อยเป็นค่อยไปตามอภาษาคนบ้านนอกคอกนาจะเห็นได้เดก็ตามการต่อไก่เมนชีวิตชีวาของกำพาแท้คันชีวว้าคือปัจจุบันก็เมน กีฬาวิเศษของลาฮนะละวัชซันซับไปเออแมืนกีฬาประเภทหนึ่งในะการต่อไก่เนาะต่างแต่เพิ่นบโเอาเข้าอยู่ในบัญชีกีฬาที่แข่งกันกีฬาเขตชื้อ้ววัชซันซับกีฬาต่อไก่ <c oughs> เมื่อเมียเห็นว่าเท่ากาัผ้ามักไปในการต่อไก่พูดแล้ววันนี้นะอืมนักไปทางนั้นพดูดก็ได้ว,ว,ว่าักผัวว่าเอ้ยไอเอ้ยเดี๋ยวนี้อยากให้กันหนาะก็โบหมักไก่ล้เนาะ บ้านเมืองพันก็หักห่างหักกะเกียมขัดไทยแล้วเด้อ้ายแล,แล้วไอ้ชิเมานนาแต่ตอกไก่เนี่ยว่าชิเป็นบ่น้องคิดว่าออ้ควันปะการต่อไก่ชักวางเราไปสํารวจเบ่งให้หน่าตะกาซะบ,บ่เป็นเราได้ปีนี้พกเขาจะได้ลงมือเฮ็ดในฤดูคือบ,บ้านคือเมืองพันแน่พ <c ười> <c ười> <c ười> ่อมัน <umba> ไอ้เมียพันเด้ว <c ười> ้าออกไปปั๊บป๊าได้ยินเมียเว้าใน่นั่นได้ กำผ้าได้ยินเมียว่าเมียลมเนวนั้นห่วยลูกสีล่ละไว้เนาะจะไปตอแต่ไก่เข้าบุกินกินเตะสิ้นไก่เป็น้างตายเออเมียว่าจังสันกับก็เห็นดีแล้วแล้วเนาะห่วยฟังความเมียเลยบุด้ยินบอกเขาว่าอพูดเดกกินนมกูฟังความกูหมืแหละลูลกกูมัดกินนมกูเป็นลูกกูมัดเนี่ยว่าไอ้นี่ก็เห็นดีกับเมียแล้วแล้วอตื่นเช้ามือใหม่มากับแทนทีลาวสีเกี่ยมเอาไก่ไปต่อแล้วก็เกี่ยมเอาผ้าบบดนี้ แล้วก็ควยบกตู้ออกไปกลางทงนาไปล้บอนเราเคยเห็ุแต่ละปีพลัโอ้ได้ควยตู้กับผ้าไปแล้ววะดเพื่อก้าเกี่ยมแปลงขาดแปลงไถแล้วก็ตกกา้าตกตะก,ก้าทบอิดเมื่อนั้นกําผ้าก็มีความมวนซื่นน้ำทงไงทงนาฟังเสียงนกเสียงกาทำห้องวีวอนนาวสอ่อนทั่วทงนาเย็นสบายเย็นสบาย้ยา,ยาวนาระว่งสัญชาอ่าซึ่งแมนบอนเคยอยู่อาศัยเคยนอนดินดอนต้นหญ้าที่ลาหักแผง อืมนาเคยนอนอคันครูเคยหมุนวัดช่นซะอดินดอนตอนหญ่าที่เคยอยู่แต่ข่าวยังน้อยท่ากับสดชื่นแจ่มใสอยู่กับการเฮ็ดหน้าย็ดนาฟังนกหนูปูปีห้องไปอีกพอมเมื่อนั้นจะเบิกบานมวลชื่นแน้วเด็กก็ตามไหนหลังจากเบิกบานมวลชื่นอยู่เมื่อเราได้ยินเสียงไกป่ปลาขันนั้นอ่ะแก้อ่ะเลยอ่ะก้อาะอยู่คนแล้วเลาก็คิดฮอดไก่ต่อ ที่ขังอยู่ในซุ้มกล้องตารางเงินของเราแลวแหละเพราะว่าคันไก่ป่ามันขันมาแล้วไก่ต่ออยู่ซุ้มนี่มันก็อยากออกจันจไปหาคือกันนะเออเราก็ขิดว่าป่านนี้มันค้งสีขันจันจันทรงเสียงวีวอนท่าทายกับไก่ผู้แถวนั้นเราอัศจรรย์อย่างเลียนติดแล้วป่านนี้เราขึ้นอยู่ทงนาเพื่อนขังไก่แม่เพื่อนไก่ต่อไว้ยางพีเได้อยู่ซุ่มอยู่เงินพีเด้ยวันนี้ได้ยินเสียงไก่ป่ามันขันมาแต่ตีนผู้เพื่นโอ้ขึดหาไก่เพื่นหละป่านนี้มันก็ชีขัน ถ้าอาสากับไก่ผู้เขาละเนาะอืมอยากเชิงวันสักไก่แม่พ่นนี่ก็ได้มันเป็นไก่ต่อดิบ่อยากเชิงกับทำทาเด้ไก่ต่อนี่นะล่อไก่ผู้มาเด้เออขณะที่กําลังส่วนละวนอยู่กับขาดกับไถเนาะที่กาพากําลังส่วนละวนอยู่กับขาดกับไถพุ่นอยู่นาพุ่นก็ได้มีพญาเมืองมาเยี่ยมยามอได้มีพญาเมืองมาเยี่ยมยามถามข่าวประชาราษนรในบ้านพญาได้ยินข่าวว่ากําพาต่อไก่กิ้ง คิดอยากกินไก่ป่าฉละได้บาทนี่เออไผว่าบเสบียบไก่ป่าเนาะใส่มกปีเข้าไปอีกเบื้องทรแม่นีเข้าเบื่อหนึ่งเด้อจะใส่ลายมันจิอ้วตัวพอดเออเข้าเหนียวเปิมเข้าไปกัดขาไก่ยนอ้ยน้ำลายไหลและย,ลา,ย,ลา,ยามนี่ก็ได้ออคืออยากกินไก่ป่าเลยอยากเอาเมือต้นลูกต้นเมียไอพญานี่ก็ได้โอ้บบธรรมดาฟังความเมียอีกไอนี่ก็ได้โบอยากกินแต่วัวอยากเอาเมือต้นลูกต้น,นเมียเิ่นจึงแวะเข้าไปเืนินกำผ้าสะก่อนฉละได้พญานีเห็นแต่เมียก,กำผ้าอยู่ผู้เดียว กำมพาอยู่นาพุ่นีเ้เข้าไปเห็นเมียกัมพาอยู่ผู้เดียวนางเมียกำมพานี่ก็โ่หู้เราเว้ยจุดประสงค์พญานี่เราอยากเห็นอย่างนั่นนาะเพราะว่าคันเราเข้ามาหาเงินนี่ก็ชิอยากกินไก่เท่านั้นแล้วเอ้ของเราต่อไก่ไว้ได้ผัวเราพญาเห็นแต่เมียกำมพ้าพูดสลาดปาดเปื้องก็ให้การต้อนหับต่างผัวเราได้บาดนี้เมียก็ได้เมื่อนางเมียหู้จุดประสงค์ของพญาแล้วก็แสดงความเสียใจต่อพญาก็เลยได้เว้าขึ้นว่า เออเมื่อนี้พอเด็กหน่อยขะหน่อยเพิ่นบได้ไปตอกไก่เพราะไปเห็ดเวียกอยู่นะขะหน่อยไก่ที่ต่อมาได้เมื่อก่อนก็แจกใหญ่ไข่หมดแล้วเวาหฮนี่พญาจึงถามนางว่าเออมีไก่ชนิดเดออีกล่ะมีความแซบนัวคือกันกับไก่ป่าหันไก่ตัวเดออยู่ในสุมหันกองกลางหันกะบึงแล้วก็คือว่าไก่ป่าอยู่นะข้าตุนนั้นให้กินเสดได้บ่อ่วาสัสโอ้พญานี่บ่ธรรมดา วาอแพดเสียงดังกลองต่างคููไปพร้อมอยากกินไก่ต่อเมื่อเมียกัมภาเข้าใจว่าพญาจะไหนก็อยากกินไก่ต่อ,อ,อแทนไก่ป่าให้ได้นางก็จัดการฆ่าล้วแล้วฆ่าไก่ต่อตัวเดียวของผู้ผัวหักแพงที่สุดทันให้เป็นอาหารต้อนรับให้เกียรติพญาเดิผนอุศาเข้ามาเหือนเนาะเข้ามาใส่ขาเฮือนโดยบุคิดถึงน้ำใจถนอมหักไก่ตัวนั่นของผู้ผัวเลย ถึงผัวจะหักปันญากยาไก่ต่อตัวนี้แต่เกียรติศักดิ์สีได้ต้อนรับพระเดชพระคุณของพญาพราศาก็จึงเอาไก่ตัวผัวหักกันมาฆ่าให้กินอ,อขันพญ,ญาได้หับประทานเข้าเทียงยู่เหอนกำพ้าแล้วก็ย้ายไปพักพอนยุหอนหลังนึงอีกทัดไปหมายว่าเพื่อนลงบึงปัสสารสาะาดอนเดก็ต้องได้ย้ายไปแต่ละเงอนว่าเงอนได้ชีเหตุกินแซมขันตะเวนค่อยค,ยคำลงแรงแล้วเท่ากำพ้าและบักตู้คููชีวิตและผ้า อัณแขนอยู่แอลของลาาก็พากันย่างตุ้ยเตยเข้าบ้านบรรยากาศอยู่ทงนาโบมีแสงแดดแล้วตะเวนตุกดินเด้ฝูงวิหกนกกาก็พากันกับสู่เงินหังนกเอ๋ยนกเขาของเก่าก่อนเจ้าพากจากคอนแล้วบ้านนี้เออเข้าคอนแล้วหลังจากจากคอนละก็เข้าคอนเข้าหังแล้วนกน้อยบางตัวกันยังห้องจิจ๊ดจโยคะบ้านบรรยากาศบรรยากาศ คือว่าและอยู่นาเนาะแห้งเห็ดให้เท่ากัพ้านี่คึ้นจากออกเสียงล้ำของตนเองขึ้นมาพ่นแล้วบรรยากาศในหันไหนอ่ามันคือว่ามีอ่อนซ้อนจยากล้ำพูนละไอเสียงไอกำพ้านี่ก็คือจยากออกเสียงลำของตเองนเองพ่นละ,อ,ะ,อ,ะอ่อนทวนส่วนกล้วยธนิคมไปชนุละอืมจึงคิดพ่อก่อนที่ตนเองเคยล้ำลิ้นยามยางอยู่ผู้เดียวเวลาไปต่อไก่ได้เออแล้วก็มีก่อนลำประจําจตัวเราได้เท่ากัมพาไก่ตัวนี้ก็ได้แล้วจึงเอ่ยขึ้นเป็นทํานอง อ่าเงืมว่าโอ้เด้พานางเอ้ยเจ้าผู้ตาสองกำดำปานตาใกล้ป่าเออไอ้นี่เป็นเป็นคนทงเน้เป็นแต่ได้เมียทางเทิงแนวัชชาปาดว่าเจ้าป่อยยิ้มปานอินแยมยาออกมาแล้วเนาะแม่นว่ายามน้องใกล้แขนเลืองก็ปานสูงสร้างย่างปาดว่าน้องสิว้าก็หัวยิ้มก้อมจา่าละนี่โอ้น้อยน้อยนอย,นอยไปะแล้วนี่เออครับเงิมเด้ โอ้เมื่อเท่าเอ้ยก่อนจบลงก็พอดีฮอดทางเข้าบ้านใช่แล้วจูงควายเข้ามัดแรงแล้วก็แล่นไปใส่ซุ่มไก่ทอดแล้วแหละเออกล้องตารางครับแล้วแหละโอ้เห็นแต่ซุ่มเป่าแล้วบบดนี้เห็นซุ่มเป่าจึงห้องขึ้นถามเนี่ยว่าโอ้โอ้ยแม่เอ้ยแม่อีนางเอ้ยไก่ต้อค่อยอยู่นี่ไปใส่แล้วนี่นะหึมะมันคือบ่เห็นว่าใช่ไหมผู้เมียก็โอ้โบหูสิตอบได้แต่เกิดลยว้าความสื่อว่ะ เออพ่อมันเออจะเสียดายทนนยานพญาเพิ่นมาย่ำย่ำค่อยคายเจ้าพญาเมืองกินแล้วเด <c oughs> <c oughs> อพ่ออยากข่าเมียทีมละไอ้นี่พ่อได้ยินคำว่านี่ป่าว่า่าให้พญากินตอนนั้นแล้วกอมพาก็เกิดความบ้มมักหึงมักดขึ้นมากระบ,บนอนเลยแหละวือล้วกันสีวบนะ่ะใจให้เพิ่มเพิ่มลด,ดถึงเป็นว่าเราโบเคยป้อยด่าจักเถื่อ แต่มือน,นั้นจักว่าคําป้่อยคาด่ามาเต้ใสาอ้นี่นะเออกลับมาโฮมใส่เมียจนหมดแล้วแล้วจักอีพีห้าพีหุงแล้เท <c oughs> ่าอย่างว,าว่าวว่าบักห้าพญานี่เนาะแม่นกินอย่างมัน,มนกูบุกินมันมากินใกล้ต๊ะก,กูนี่วะตัวเดียวนี่วะว่าฉันสปล่อ,อยหอดพญา้วบักห้าพญาแม่นมันอิสาบังเบียดอย่างกูเฮ็ดอย่างแท้ว่าฉันเนีเท่าทั้งเวา้ทาทั้งห้องทั้งให้ด้วยความเลืออกเลือใจกลับมาว้ากับเมียอีกว่า มันเป็นน้ำอีห้าจองห่องนี่แหละน้ำยีห้อจองห้องเออแล้วก็ว่าเห้เมียอ่ะมันเป็นน้ำอี่ห้อจองห้องนี่แหละผมบุวีมึงนี่ทำลายหัวใจกูนะวาสนัยว่าเหียเมียแนวนั้นแนวนี้แบบบ่พอใจจึงจับเอาไม้ค้อแลนใส่เมียอีกพร้อมบ่เป็นธรรมดาอหวังจะมงใส่หัวเมียให้ตายมอดมอดม้อยละนาวันชะเตาะอืม จับไม่แลนชลอดข้อยห้องนี่ข้อ,อนอา่าโมสะแลนสลอดแต่ย้อนตนกับโบเคยถูกตีฮาวีเมียจักเถื่อเท่าจึงสำเนึกได้ว่าบบควรเบรกรถแล้วหมดมอจิฮอดเมียเบรกจ้ากรลดเลียวเบืองหน้าก็อีตุนเมียโบจักชีวาเนาะทางอันนาเมียเบืองหน้าตัวก็อีตุนผัวคือกันอีกโบเคยเห็นมันเบือแบบนี้จักเถื่อแต่เบืองหน้าเบืองตาตนโตของเท่านี่ปานว่าชิกัดกินเมียพุ่นแหละแต่ก็อด เ,เมื่อเมียเห็นผัวไป็นนั่งกัดจึงแลนไปเพึงผญา,าแล้วทั้งเว้าทั้งให้ใส่ผญาเด้อืมทั้งเว้าทั้งให้ใส่ผญาโอ้ยทานผญาเอ้ยสวยขน้อยน,อน่ทอนผัวสิขาสิกแก่งขนอยแล้วทานผญาเอ้ยวา่าเสนแด้วันนี้ <c oughs> ทั้งให้ทั้งห้องผญาจึงถามว่อาอ้ามียังเกิดขึ้นนําเจ้าเกิดยังขึ้นเนาะนางเอ้ยจึงห้องให้มาห้าค่อยนี่น่ะนางก็เลยเว้าขึ้นวะ่ะ โอ้ยพ่อขน้อยเด้ห้อยพ่อขน้อยทั้งให้ทั้งดา่าจะถูกตีขน้อยนางเมียทั้งเว้าทั้งสะเอื้อนแล้วเนาะและ้วพญาก็จึงเว้าขึ้นวะเป็นยังคือว่าห้อยดอกกันแหงแทะ,ะพญาถามตต่มไนยนางเมียก็เลยตอบพญาไปว่าเออเอ,อกันย่อนขน้อยข่าไก่ต่อสู่พญากินนั่นแล้วโอ้ขน้อยเอยข่าไก่ต่อให้กินทันเด้ขน้อยวาาย่าใช่ไหม ทางปัญญาเลยว่าคุณว่าไอข้าไก่ต่อค่อยๆกินซะนะค่อยก็คยกบกคิดว่าเท้ากําพาจะเสียดายไก่ประนันนี้มันเป็นยังว่าซะไงปัญญาก็เข้าใจไปแนวหนึ่งแล่ละคิดว่ากัมพาเสียดายไก่ที่จริงมันความมีไหวพริกของเมียอืมความฉลาดอาัดหูและเมียก็เลยว่าคุณว่า เออโบเมนดอกข้วน้อยเพิ่นหายให้ขน้อยย้อนว่าหมูเห็ดเป็ดไก่ก็เต็มตะล่างคขวายงวก็เต็มอคอกเห็ดอะไรจึงบ่ค้างวัวาขว่้เพิ่นกินขาไก่ตอดตันน้อยน้อยว่าฉันซเออตันน้อยน้อยแล้วก็ว้าคือเติมอีกว่ะมันบบชมหน้าชมตาพญาบ่เพิ่นเลยหายให้ขน้อยย้อนแนวนั้นแล้วขน้อยเอ,อ้ยว่าฉันซะเมียกำพาตอไก่ตบโอ้ นางตอบด้วยความอมืมีเลสนัยแหละแบบว่าเอย่องยองผัวไปในโตนะเพื่อป้องกันเอาผัวของนางไว้เพราะว่าได้ยินผัวด่าพญากันเด้เอเมื่อพญาได้ยินคําตอบของนางแนวนั้นก็จึงคิดว่าโอ้เท่ากัมพ่านี่เป็นห่วงเป็นไยยนต้นจักให้เกียรติต้นจึงเกิดความหักไข่ต่อเท่ากัมพ่า แล้วก็บอกเมียของเท่ากำมพาให้ไปบอกผัวของนางวะ่ะเออสันบอกเหตุการณ์ข้องมันทันโอ้ยสร้างเป็นคนใจดีโฮ่บนขุนให้เกียรติเ่าแทเอา้าให้เรามาห้าเฮาเน้อพากันเข้าเฝ้าเฮาเฮาจะได้มอบตําแหน่งเพียให้เท่าวา่าฉันนี่โอ้ไ่ได้เป็นเพียเว้ยเป็นธรรมดาแล้ว คันเท่ากัมพาห้ายเมื่อยแล้วก็นั่งซึ้งอยู่คนเดียวเลยคดเสียดายไกลแล้วก,ลก็คดความพิดตัวเองเห็ดโพดเห็ดเหลือให้เมียพอจะข่าอยากแกงป่อยแบงป่อยแซงแบงเวนินว่าสั้นๆโอ้นั่งซึ้งอยู่หันเมียกลับมากลเวกับผัวด้วยความดีแล้วเมื่อเห็นผัวซึ้งเอ่อเ่ากับผัวด้วยความดีเราสภาพที่ตนพวพัน์กับเอานำพญาสู่ผัวฟัง โอ้เท่าเข้าใจทัดแท้ที่เมียของตนเป็นคนสลาดแก้ปัญหาเป็นปัญหาตายได้ด้วยความเนียบเนียนวสาสันสรแก้ปัญหาได้เฮ็ดให้ตัวพ้นจากความตายออจึงเห็นใจเมียขึ้นกับบาดมีความหักและทรงสารเมียก็เก้าบาัดนี้บาดนี้แหลบะบัตรทีได้ลูกเพิ่ม <c oughs> ตอนนี้มีสี่ลูกแล้วเมื่อต่อมาพญายก็าประกาศให้ชาวบ้านเนะบัดนี้เลยสาวเมืองมาเต้าโฮมกัน พือประกาศในหันพญาเลยบอาคุณว่าเออมาเต้าห่มกันคือแนวนี้แล้วเฮาสีประกาศกองให้ทุกคนได้หู้ได้ทราบว่านับแต่มือนี้เป็นต้นปเปิดเฮาจะมอบตำแหน่งเพียให้เท่ากัมพาเด้อใส่ซื่อว่าเพียกัมพาต่อไกลจงพร้อมพากันนับทื่อลาวตามที่เฮาแต่งตั้งนี้ให้บอปฏิบัติตามจะได้หับโทษถึงการประหารชีวิต อถึงการประหารชีวิตไปแล้วเออแต่นั่นมาชาวบ้านชาวเมืองก็จึงซาือกันเถิด,ถดว่าเท่ากำพานี่ได้ปิ่นเพียย้อนเมียผูห้หูนี่แหละเพิ่นว่ากันได้เมียสะละศรัทธาหูมันก็ดีเพิ่นว่าได้เมียงามได้เมียดีได้เมียม,มีอืมมันบทเท่ากับได้เมียผู้ทีหูใจหูสวยเวียกสวยงานทำมาหาก,กินเป็นผู้สลาด เพิ่นจงคอยว่าได้เมียดีเป็นคือจังสั้นเนาะได้เมียก็ต้องได้เมียผูโ h o n ได้สู้ก็ต้องได้สู้ปูงามเขาจึงคอยชีได้เมียดีเกิดเลยเป็นเพียเพียนี่เพียกำพาที่จริงแล้วเพิ่นห้องว่าเพียไก่ต่อ